السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel Bearzan life และซีรีส์พาน้องมาเรียนตุรกี อี พี ที่ สาม นะครับ
Rasulullah, Rasulullah. You are the only one, the messenger. Oh, oh.
โอเค หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเกือบปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับซีรีส์พาน้องมาเรียนตุรกีนะครับที่ผมหายไปเนี่ยก็คือล่าคลิปล่าสุดก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับของซีรีส์ผมบอกไว้ว่าอาจจะช่วงมกราหลังจากมกรากุมภาเนี่ยหลังจากทุนทุนเปิดรับสมัครผมจะมาอัปเดตอีกที แต่ว่าตอนนั้นนะก็คือมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยกำลังเรียนอยู่ภาษาด้วยช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดว่าภาษาไม่ได้เราก็จะยากที่จะขึ้นปีหนึ่งนะเออผมก็เลยแบบมีสอบอะไรเยอะแยะผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยแตะต้องอะไรพวกนี้เท่าไหร่และสองก็คือช่วงนั้นมีบททดสอบอะไรเยอะมากๆโดยเฉพาะแผ่นดินไหวนี่ก็คือเป็นบททดสอบที่หนักมากๆในชีวิตนะครับก็คือแบบมีอะไรชุลมุนเยอะแยะมากมายนะครับทำให้ผมไม่ได้ออกมาอัปเดตคลิปเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ อี พี หนึ่ง กับ อี พี ที่สองนะครับผมคิดว่ามันเพียงพอที่จะให้คุณเนี่ยชี้ชี้ทางให้คุณได้ดำเนินการด้วยตัวเองนะครับโดยเฉพาะ อี พี หนึ่งเนี่ยผมได้อธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของทุนนะแล้วก็ อี พี ที่สองเนี่ยผมก็ได้อธิบายละเอียดมากเกี่ยวกับการใช้เว็บไซต์นะครับซึ่งข้อมูลต่างๆของทุนการศึกษามันก็มีเรียบร้อยหมดแล้วในเว็บไซต์นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับใครที่ดู อี พี ที่สองนะครับเขาได้ดูไปจนหมดแล้วก็ได้ลองทำเองทุกอย่างนะครับก็คือติดทุนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์มีหลายคนมากนะครับที่ติดทุนก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ติดทุนด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดู อี พี ที่สองก็สามารถไปดูใน เพลย์ลิสต์พาน้องมาเรียนตุรกีนะครับก็ในนั้นนะครับผมจะอธิบายละเอียดเลยนะครับเกี่ยวกับการใช้เว็บไซต์ของทุนนะครับเพียงแค่ผมไม่ได้บอกว่าการสมัครทุนมันเป็นยังไงเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่ถึงเวลาที่ทุนเปิดรับสมัครนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาต่อ อี พี ที่สามนะครับเกี่ยวกับการเปิดรับสมัครทุนนะครับก็คือรับสมัครอย่างไรต้องกรอกอะไรอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคนที่มีคำถามในใจนะครับก็อยากจะให้ดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก่อนนะครับเพราะว่าบางคำถามที่คุณถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่ผมบอกซ้ำๆมาแล้วอะครับก็คือรบกวนนะครับ <laughs> ก็คือคลิปอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าผมทำอันละเอียดนะ อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สอง ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจที่จะดูก็คือไปดูที่คำอธิบายของคลิปนะครับผมจะมีเขียนนาทีที่นี้ผมพูดถึงเรื่องนี้นาทีนี้ผมพูดถึงเรื่องนี้นาทีนี้ผมพูดถึงเรื่องนี้ก็ย้อนไปดูก่อนนะครับอันไหนที่มันไม่มีคำถามจริงๆก็ค่อย inbox มาถามนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาสมัครกันเลยครับลำดับแรกนะครับให้เข้าไปในเว็บไซต์ของ Turkiye Bursları หรือว่าเว็บไซต์ที่ผมแนะนำมาก่อนหน้านี้นะครับก็เข้าไปในนั้นก่อนนะแล้วก็ไปที่โฮมเพจนะครับในช่วงเปิดรับสมัครเนี่ยหน้าโฮมเพจนะครับมันจะมีหน้าตาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับอ่ะเวลาเราเข้าไปในหน้าโฮมเพจเนี่ยนะครับมันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือทุนที่เขาเปิดรับสมัครนะครับว่ามันมีทุนอะไรบ้างนะครับเออมันจะมีข้างบนเนี่ย มันจะมีเขียนนะครับก็คือ bachelor degree หรือว่า master degree หรือว่า พี เอช ดี หรือว่า research นะครับอันอันนี้ก็คือทุนชนิดต่างๆนะครับก็คือเราจะสมัครปอตรีปอโทด็อกเตอร์หรือว่าทุนวิจัยประมาณนี้ในส่วนของตัวอย่างวันนี้นะจะมายกตัวอย่างในส่วนของปอตรีนะครับก็คือ bachelor degree นะครับให้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับจะมีคำว่า under เอ่อ undergrad นะครับ scholarship program นะครับให้เรากด apply กันเลยนะครับหลังจากกด apply เนี่ยมันจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ application condition นะครับให้เราอ่านนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยนโยบายเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ก็อยากให้อ่านก่อนนะเกี่ยวกับกฎกติกาประมาณว่าเป็น ก็คือเกี่ยวกับทุนเนี่ยของแต่ละปีซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับทุนแต่ละปีไม่เหมือนกันก็อยากให้อ่านละเอียดนะครับอ่าอ่านเรียบร้อยแล้วก็คือเราตกลงกับข้อตกลงนะครับเราก็กด save นะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเรามาที่ preference นะครับใน preference นะครับก็คือให้เราเลือกนะครับมหาวิทยาลัยและคณะรวมถึงสาขาที่เราต้องการเรียนนะครับสามารถเลือกได้สูงสุด สิบสอง นะครับ สิบสอง ในที่นี้ก็คือ สิบสอง choice นะครับเราสามารถเลือกหลากหลายมหาลัยได้เอ่อเลือกมหาลัยแรกเนี่ยคณะนี้มหาลัยที่สองเนี่ยคือมหาลัยอื่นคณะอื่นว่าจะเลือกมหาลัยเดียวหมดเลยแต่ว่าหลากหลายคณะก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเกิดคำถามนะครับแน่นอนนะครับว่าเอ้าแล้วจะเรียนที่มหาลัยไหนที่เมืองไหนนะครับในส่วนของคณะเนี่ยให้เราตัดสินใจก่อนนะครับว่าเราสนใจคณะอะไรคณะไหนเหมาะกับเรานะครับสำหรับคำถามแรกนะครับต้องมีคนถามแน่นอนก็คือมีคณะอะไรบ้างอ่ะมีคณะอะไรบ้างผมก็ได้รวบรวมมานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น list มาตามนี้เลยนะครับ อ่ะก็อันนั้นก็จะเป็นคณะที่ผมได้รวบรวมมานะอาจจะมีมากกว่านี้หรืออาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับทุกคนลำดับต่อมานะครับเลือกเมืองไหนดีอ่าเลือกเมืองไหนดีแน่นอนนะครับที่ตุรกีนะครับมันไม่ได้มีแค่เมืองอิสตันบูลก็คือคนรู้จักแค่อิสตันบูลอ่ะอิสตันบูลเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้แต่ว่าอีกเยอะเลยนะตุรกีอีกกว้างใหญ่มากนะครับก็อยากจะให้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับว่าเมืองในตุรกีเนี่ยเมืองเมืองอะไรบ้างเมืองใหญ่ๆนะแล้วก็เมืองไหนที่เรารู้สึกสนใจอยากจะเรียนนะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องถามตัวเองนะครับว่าเราอยากอยู่เมืองแบบไหนรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับว่าอยากจะส่งลูกไปที่เมืองแบบไหนนะครับก็คือเมืองเน้นเที่ยวหรือว่าเมืองไม่เน้นเที่ยวเมืองที่มีไทยเด็กไทยน้อยหรือว่าเมืองที่มีเด็กไทยมากเมืองที่ค่าครองชีพต่ำหรือว่าค่าครองชีพสูงอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับตัวเราเลยนะเราจะเลือกเมืองไหนนะครับในส่วนของวันนี้ผมจะมานำเสนอเมืองแบบเมืองที่ใหญ่ๆแล้วกันแล้วก็มีเด็กไทยค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีเมืองอิสตันบูลบูร์ซาอังการาไคเซรีคอนยาเอสคิเชฮิรนะครับเมืองเหล่านี้เท่าที่ผมรู้จักนะคือมีเด็กไทยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นเมืองที่น่าสนใจนะครับอยู่ได้นะก็คือเหมาะกับการเรียนเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าเรื่องเมืองที่มีเด็กไทยน้อยก็อาจจะเจอเด็กไทยแค่หนึ่ง สองหรือว่าสามคนแค่นี้แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกครับเดี๋ยวคุณจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาเองนะครับผมโอเคต่อไปนะครับเมืองผ่านแล้วนะในเรื่องของมหาวิทยาลัยก็คือให้เราไปดูคณะที่เราอยากจะเรียนต่อนะครับเราสนใจคณะอะไรแล้วก็ไปไปดูจุดเด่นของแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับว่ามหาลัยนี้เขาโด่งดังเรื่องไหนอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำแบบนี้ก็คือเอ่ออย่าเลือกมหาลัยเดียวนะ บางคนเนี่ยไปเลือกอิสตันบูลหมดเลย ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เมืองใหญ่อย่างเช่นอิสตันบูลเนี่ยมันก็จะมีการแข่งขันที่สูงมากๆ โอกาสที่จะติดทุนมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะติดทุนนะ โอกาสที่จะติดทุนมันมี แต่ว่าเออเพราะว่าอย่างมันให้ choice มา สิบสอง choice ให้เราได้ได้ใส่เข้าไปอ่ะเราก็เลือกให้มันหลากหลายหน่อยก็ได้ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย choice สิบสอง choice ถามว่าเราเป็นคนเลือกไหมเปล่าครับ ก็คือ สิบสอง choice เนี่ยการ list เฉยๆนะครับว่าเราอยากเข้ามหาลัยไหนคณะไหนนะครับ ส่วนคนที่เลือกก็คือทางทุนนะครับ จะเป็นผู้ที่เลือกเราว่าเราเหมาะสมกับคณะไหนมหาวิทยาลัยไหน หรือว่าเมืองไหนตามนี้นะครับ โอเคสำหรับการเลือกนะครับให้เรากดเข้าไปที่ add นะครับบวกนะครับโอเคหลังจากกดเนี่ยสมมติว่าอันเนี้ยที่ผมให้ดูในตอนนี้ก็คือเป็นมหาลัยของผมนะครับก็จะมีบอกนะครับหลังจากชื่อมหาลัยก็จะมีบอกว่าเป็นคณะอะไรอยู่ที่เมืองอะไรนะครับแล้วก็ภาษาในการเรียนต้องใช้ภาษาอะไรภาษาตุรกีอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ให้ติ๊กเข้าไปนะครับมันเป็นปุ่มสีเขียวแล้วก็กด save นะครับต่อไปนะครับมันก็จะเข้ามาใน list นะครับอันนี้ list ทั้งหมดที่เลือกมานะมันเป็นทั้งหมด สิบสอง list นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นของลูกพี่ลูกน้องของผมนะผมสมัครให้เขาก็คือ list มา สิบสอง นะครับก็เลือกหลากหลายนะครับผมหลังจากนั้นให้กด save นะครับต่อมานะครับหน้าต่อไปก็คือ letter of intent นะครับอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆจากที่เขาเขียนก็คือมีคนสมัครเนี่ยจากทั่วโลกเนี่ยแสนห้าหมื่นกว่าใบสมัครที่มานะครับก็คือเยอะมากๆฉะนั้นหน้านี้สำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่าเราสามารถอธิบายความเป็นตัวเราออกมาได้มากที่สุดแค่ไหนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเด่นขึ้นมาแล้วก็เขาเห็นเราว่าโอเคเด็กคนนี้สมควรได้รับทุนนะสมควรสนับสนุนเขานะเขาเก่งด้านนี้จริงๆนะเขาสามารถต่อยอดได้จริงๆนะอ่ะอันนี้แหละตรงนี้ก็คือสำคัญเอาพูดง่ายๆเป็นภาษาไทยก็คือเรียงความนั่นแหละให้เราเรียงความว่าประมาณว่าเอ่อเหตุผลส่วนตัวนะครับเราทำไมเราอยากจะมาเรียนคณะนี้อ่าเรามีจุดเด่นอะไรที่เหมาะสมกับคณะนี้ทำไมเราต้องได้ทุนอ่ะหรือว่าเรามองในมุมมองเจ้าของทุนก็ได้ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นเจ้าของทุนเนี่ยทำไมเราต้องเลือกเด็กคนนี้อ่าตอนนั้นนะครับเราคือเราเขียนเรียงความมาให้หมดนะครับรวมถึงเขียนแผนในอนาคตได้นะว่าเรามีแผนในอนาคตจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็จะตอบแทนประเทศตุรกีอะไรแบบนี้นะอะไรประมาณนี้มันแล้วแต่คนอ่ะอันนี้อันนี้ก็คือสามารถเขียนเรียงความมาได้เลยนะครับก็คือเขียนเรียงความมาแล้วก็ add เข้าไปในระบบในส่วนของหน้านี้นะครับจากนั้นก็กด save นะครับต่อไปนะครับก็คือ interview location interview location เนี่ยก็คือสถานที่สัมภาษณ์สอบสัมภาษณ์เมื่อทุนสอบติดนะครับเราต้องไปสอบสัมภาษณ์ต่อนะก็คือติดทุนปุ๊บไปเลยไม่ได้นะ <laughs> ก็คือติดทุนปุ๊บต้องไปคัดเลือกอีกรอบนะครับที่สอบสัมภาษณ์ก็คือเราสามารถเลือกได้สองสถานที่ในประเทศไทยนั้นก็จะมีกรุงเทพกับปัตตานีนะครับถ้าเป็นกรุงเทพก็ไปที่สถานทูตเขาเลยแล้วก็ที่ปัตตานีเนี่ยสามารถไปสอบสัมภาษณ์ที่โรงแรม ซี เอส นะครับก็คือแต่ละปีก็เขาจะมีแจ้งนะครับว่าสถานที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่อยู่ใกล้เคียงกรุงเทพก็เลือกเป็นแบงคอกเข้าไปนะครับสำหรับใครที่อยู่โซนภาคใต้ก็เลือกเป็นปัตตานีนะครับโอเคหลังจากเสร็จเรียบร้อยก็กด save เข้าไปนะครับเอ่อต่อมาเรามาที่ reference information นะครับก็คือคนที่จะให้ reference แก่เรานะครับในที่เนี้ยเราสามารถให้อาจารย์ของเราก็ได้อาจารย์ที่ปรึกษาในประเทศไทยเนี่ยใครที่แบบรู้ตัวตนของเราดีที่สุดให้เขาเขียนถึงเรานะครับว่าเราเป็นคนยังไงเรามีความสนใจด้านนี้นะจริงๆนะเราตอนเรียนมัธยมนี่เป็นคนยังไง ได้ทำกิจกรรมนี้เป็นคนแบบชอบคว้ารางวัลอะไรประมาณนี้ก็คือให้อาจารย์เราเป็นคนเขียนมาไม่ต้องไปจ้างนะครับอันนี้ก็คือตามความซื่อสัตย์เลยนะเราเป็นคนยังไงก็เขียนแบบนั้นเลยนะครับบอกให้อาจารย์เขียนนะครับไม่ต้องไปจ้างคนให้มา <laughs> โบเขียนเป็น reference ไม่ต้องก็ได้นะครับให้อาจารย์เราเขียนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีให้เขียนนะครับว่าอาจารย์เราชื่ออะไรอีเมลอาจารย์เราอะไรนะครับงานอยู่ที่ไหนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาว่าอะไรก็เขียนเข้าไปแล้วก็กดแนบไฟล์นะครับไฟล์ reference ที่อาจารย์เขียนนะครับก็คือเขียนมาไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็แนบเข้าไปแล้วก็กด save นะครับผมต่อมานะครับก็คือ Join Scholarship Program นะครับตรงนี้เลยนะครับก็คือมันจะมีตัวทุนต่างๆนะครับมันจะมาขึ้นมาตรงนี้นะครับก็คืออย่างอันเนี้ยมันจะมีทุนของ ไอ เอส ดี บี นะครับของ ไอ เอส ดี บี ถ้าเราอยากจอยเราก็กด save เข้าไปก็คือเป็นการจอยในส่วนของปีผมนี่เป็นของ เย ที บี มันก็จอยนั้นก็คือโอเคเรียบร้อยนะครับต่อมาหน้าสุดท้ายก็คือ Summary of Application นะครับก็จะเป็นส่วนของสรุปนะครับว่าใบสมัครเราจะประมาณนี้นะหน้าไหนที่คุณคิดว่ามันดูโล่งๆคุณก็สามารถไป add เข้ามาเพิ่มได้นะตรง information อ่ะแต่ว่าผมอยากจะบอกนิดนึงตอน อี พี ที่สองผมได้บอกไว้นะครับก็คือการกรอกรายละเอียดต่างๆในเว็บไซต์เนี่ยกรอกที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงสีแดงนั้นสำคัญนะครับแล้วก็ตรงเครื่องหมายสีเหลืองนั้นกรอกก็ดีนะครับไม่กรอกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากรอกก็ดีบางทีเราไม่กรอกตรงสีเหลืองมันจะขึ้นมาเป็นขีดหรือว่าเป็นช่องว่างในใบสมัครถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้ว่างก็ก่อนกดรับสมัครนะให้ไปกรอกอะไรให้หมดก่อนคือจะบอกอย่างนี้การทำใบสมัครเนี่ยเราจะต้องกรอกทั้งหมดนั่นน่ะที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจเนี่ยหมดก่อนนะหลังจากที่เราเริ่มสมัครเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปแก้ไขหรือว่ากรอกอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเราต้องลบใหม่แล้วก็สมัครใหม่นะเข้าใจไหมก็คือตรงหน้าโฮมเพจ apply ตรงนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเราจะกด apply ก่อนที่จะกด apply ไปตรวจสอบดีๆก่อนว่าข้อมูลของเราอะไรมีอะไรผิดพลาดอะไรหรือว่าขาดหายอะไรตรงไหนไปแก้ไขอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยกด apply นะครับโอเคและหน้า summary application นี้ก็จะมีบอกสรุปนะครับเกี่ยวกับใบสมัครของเรานะใบสมัครนี้เราก็สามารถไปดูที่ตรงด้านซ้ายนะครับแล้วก็ข้างล่างสุดมันจะมีเขียนว่า my application นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับของใบสมัครเราเราสามารถกดตรงปุ่มนี้เพื่อที่จะปริ้นใบสมัครออกมานะครับผมโอเคหลังจากนั้นก็ เป็นการรออย่างเดียวนะครับไม่รอรอนะครับก็ถามว่ารอนานแค่ไหนนะครับสมมติว่าทุนเปิดรับสมัครช่วงมกราคมกุมภานะครับรอคือค่อนข้างที่จะนานนะทุกคนรอนู่นเดือนห้าช่วงต้นเดือนห้านั่นแหละเขาจะส่งอีเมลมาว่าเราติดสัมภาษณ์หรือไม่ถ้าเกิดว่าอีเมลไม่ได้ส่งมาแสดงว่าเราไม่ติดนะไม่ต้องเสียใจนะครับปีหน้าเราสามารถลองใหม่ได้ถ้าเกิดว่าอีเมลมาก็คือโอเคอัลฮัมดุลิลละห์นะครับติดสัมภาษณ์ก็คือเขาจะมีแจ้งนะครับว่าเราจะสามารถสัมภาษณ์วันไหนเดือนไหนนะครับก็จะให้มีเวลาไปเตรียมตัวนะครับฉะนั้นผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่สมัครทุนไปแล้วนะครับอืมอย่าหวังแค่แค่ทุนเดียวนะครับอยากจะบอกว่าผมเองเนี่ยตอนสมัครก็ได้โยนไปหลายประเทศเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นบรูไนอียิปต์ดูไบริยาดอะไรก็ลงไปสมัครนะครับก็คือติดที่ไหนก็ที่นั่นนะครับไม่อยากจะให้หวังแค่ทุนเดียวนะไม่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอกาสติดแต่ว่าเผื่อก็คือเผื่อไม่ติดสำหรับผมเนี่ยผมหลังจากผมสมัครทุนตุรกีเนี่ยผมก็ได้สมัครมหาลัยในไทยเหมือนกันนะก็เหมือนที่หลายๆคนทำนะครับก็คือเรียนในไทยไปก่อนถ้าเกิดว่าติดคุณก็ค่อยลาออกนะครับผมก็เหมือนกันนะครับตอนนั้นผมไปเรียนในไทยก่อนนะแล้วก็ช่วงเดือนห้านะปุ๊บทุนประกาศออกมาว่าติดสัมภาษณ์นะครับผมก็ อ่ะอัลฮัมดุลิลละผมก็โอเคเลือกทุนนี้นั่นแหละนะครับขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าไม่ต้องไปจ้างอันนี้ไม่ถึงอะไรไม่ถึงว่าไม่ต้องไปจ้างคนที่ไม่รู้จักเรามา reference มา reference ถึงเราเข้าใจไหมแต่ว่าก็คือต้องบอกอย่างนี้ในระบบเนี่ยมันต้องใส่ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาตุรกีเท่านั้นถ้าอาจารย์ของเราเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ภาษาอังกฤษเราสามารถให้อาจารย์เนี่ยเขียนเป็นภาษาไทยได้แล้วก็เราค่อยเอาภาษาไทยเนี่ยไปจ้างแปลมาเป็นภาษาอังกฤษเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าให้คนนี้ใครไม่รู้ไม่รู้จักเราอ่ะเขาไม่รู้จักเราดีแต่ว่าจ้างเขาให้ reference เขียน reference ถึงเราโม้อะไรเยอะแยะไม่ต้องนะครับแบบนั้นให้คนที่รู้จักเราเขียน reference ถึงเราว่าเราเป็นคนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขียนอะไรบอกบอกบ่งบอกตัวตนของเราก็คือยืน <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงคำว่า reference นะครับก็คือ reference นั่นแหละ <laughs> ก็หลังจากที่เขาเขียน reference ถึงเราเสร็จปุ๊บภาษาไทยเนี่ยก็ค่อยไปจ้างแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาใส่ในระบบนะครับถ้าเกิดว่าอาจารย์คนไหนเก่งภาษาอังกฤษก็โอเคเต็มที่เลยนะครับภาษาอังกฤษนะครับก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการรับสมัครก็ขั้นตอนก็จะไม่ค่อยยุ่งยากอะไรมากมายนะครับแล้วในระหว่างนี้ก็พยายาม ละหมาดขอดุอาอะไรก็ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับข่าวดีแล้วก็ติดทุนนี้ติดสัมภาษณ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เจอกันอีกทีใน อี พี ที่สี่จะเป็น อี พี อะไรนั้นอย่าลืมติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามผมนะครับทางช่องทางต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะบางทีนะครับทางเฟซเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยอัปเดตนะถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรอยากจะ inbox มาถามก็เออถามได้นะแต่ว่าอาจจะตอบช้าแต่ถ้าจะให้ตอบเร็วก็ไปถามใน ไอ จี ได้นะ ไอ จี นี่คือตอบเร็วแล้วก็ติดตามในนั้นได้ผมจะมีอัปเดต story และรูปสม่ำเสมอนะครับอัปเดตเยอะกว่าเฟซอีกนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนเราก็สามารถสนับสนุนง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามเราแค่นี้นะครับหรือว่าใครมีจิตศรัทธาที่อยากจะบริจาคเกิดว่ามันเป็นข้อมูลที่ให้ประโยชน์แก่คุณก็อยากจะแล้วก็บริจาคสนับสนุนการเรียนของผมก็สามารถสนับสนุนได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับอ่าก็น่าจะลาเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
Subhanallah, Alhamdulillah. I can't live without my dear. Subhanallah, Alhamdulillah.